สวัสดีครับผมสันจากช่อง DIY of Things นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมี filament นะที่พิมพ์ได้ง่ายๆนะครับติดฐานดีใยน้อยและมีประเภทให้เลือกใช้หลากหลายนะครับรวมถึงราคาไม่แพงด้วยนะครับมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักกัน เจ้าตัวนี้นะครับ filament ยี่ห้อ Panchroma นะครับชื่ออาจจะไม่คุ้นหูนะแต่จริงๆแล้วมันคือ product หนึ่งนะครับจากแบรนด์ Polymaker นั่นเองนะครับ เจ้า filament Panchroma เนี่ยคืออะไรนะครับมันคือ filament ประเภท PLA เนี่ยแหละแต่จะมีประเภทพื้นผิวนะครับหรือคุณสมบัติพิเศษเนี่ยให้เลือกใช้ถึง 17 แบบนะครับเช่นพื้นผิวแบบด้านแบบใสนะครับแบบเปลี่ยนสีตามอุณหภูมิแบบเปลี่ยนสีตามรังสี UV หรือแบบเรืองแสงก็มีนะครับ นอกจากนั้นนะครับยังมีสีให้เลือกใช้งานอย่างหลากหลายนะครับทำให้รวมๆแล้วเนี่ยมีประเภท filament ให้เราใช้งานมากถึง 150 รูปแบบกันเลยทีเดียวสำหรับ filament ที่ผมทดลองใช้ในวันนี้นะครับจะเป็นแบบ standard นะผมได้มาทั้งหมด 9 สีนะครับก็จะเห็นจาก content ของช่องช่วงนี้นะครับที่ผมจะพิมพ์ของเล่นของใช้บ่อยๆเนี่ยก็จะเป็น filament Panchroma ตัวนี้นี่แหละครับ กล่องของ filament นะครับก็จะหน้าตาแบบนี้นะครับด้านข้างก็จะมีบอกข้อมูลประเภทของ filament แล้วก็สีเปิดกล่องออกมานะครับก็ตามสไตล์ของ Polymaker นะครับถุงที่ใส่ filament เนี่ยจะมาเป็นแบบถุงซิปล็อกนะครับเอาไว้สำหรับเก็บ filament ได้นะครับก็เวลาตัดนะครับให้เราตัดตามรอยปะนะครับอย่าไปเจาะรูมันนะครับเพราะถ้าเจาะรูมันปุ๊บถุงเราก็เสียไปเลย ในส่วนของโลนะครับจะเป็นโลกระดาษนะครับมีบอกข้อมูลอุณหภูมิการพิมพ์อุณหภูมิฐานความเร็วในการพิมพ์นะครับแล้วก็มีบอกค่าสีเป็น hex code ให้ด้วยนะครับและที่ผมชอบมากนะครับโลกระดาษของแบรนด์ Polymaker เนี่ยเขาจะมีบอกปริมาณคงเหลือของเส้นไว้ด้วยนะครับมีทั้งบอกเป็นระยะเป็นเมตรนะครับแล้วก็บอกเป็นหน่วยกรัมนะครับค่าตรงนี้ก็สามารถนำมาใช้ได้แบบคร่าวๆนะครับในส่วนของการทดลองใช้นะครับผมใช้คู่กับเครื่อง Bambulab A1 Mini นะซึ่งจะยังไม่มีโปรไฟล์ของตัว Panchroma ให้เลือกใช้นะครับแต่ผมไปเลือกใช้เป็นโปรไฟล์นะครับ Polymaker Polylite PLA แทนนะครับส่วนค่าอื่นๆเนี่ยผมก็ปล่อยตามค่าเริ่มต้นเลยนะครับจากการทดลองใช้นะครับในเรื่องของการยึดเกาะฐานเนี่ยทำได้ดีมากนะครับยึดเกาะแน่นไม่หลุดนะครับแม้ว่าฐานเย็นแล้วเนี่ยก็ยังแกะออกได้ยากเลยนะครับบางทีอาจจะดีเกินไปด้วยซ้ำนะครับตรงนี้นะครับสามารถแก้ไขได้โดยการเลือกเพจใน Bambu Studio นะครับเป็นแบบ Smooth Page นะครับก็จะช่วยให้การแกะชิ้นงานได้ง่ายขึ้นนะครับในส่วนของการละลายเส้นนะครับสามารถทำได้ดีมากๆนะครับอุณหภูมิตามโปรไฟล์ที่ตั้งไว้เนี่ยคือ220 องศานะครับผมพิมพ์ด้วยความเร็ว200 มิลลิเมตรต่อวินะครับไม่พบปัญหาเส้นไหลไม่ทันนะครับโดยตามสเปคนะสามารถพิมพ์ได้สูงถึง400 มิลลิเมตรต่อวิเลยนะครับใครชอบพิมพ์เร็วๆนะครับก็มาทดลองกันได้นะครับในส่วนของเส้นใยนะครับหรือ string นะที่เวลาปริ้นงานแล้วมันชอบเกิดกับชิ้นงานของเราเนี่ยก็มีอยู่บ้างนะครับสามารถใช้ไฟแช็กเป่าไล่ string ได้นะครับก็จะทำให้ชิ้นงานเรียบเนียนสวยขึ้นนะครับในส่วนนี้ผมได้มีการทดลองนะครับปรับอุณหภูมินะครับลดลงนะผมรู้สึกว่ามันอาจจะร้อนเกินไปนะครับอุณหภูมิในการปริ้นเดิมเนี่ยอยู่ที่ 120 องศานะครับ ผมปรับเหลือ 200 องศานะครับ ก็ช่วยให้ใยน้อยลงมากนะครับ รวมถึงการแกะ support ก็ง่ายนะครับ แล้วก็โดยรวมของชิ้นงานก็สวยขึ้นอีกด้วยนะครับ ในส่วนของการแกะ support นะครับ สามารถแกะออกได้ไม่ยากนะครับ ผิวบริเวณ support ก็สวยนะครับ ไม่เละ อันนี้ผมชอบมากเลยนะครับ มันงานพวกที่ต้องมี support เนี่ยบางทีมันก็ลำบากนะครับ ที่จะให้งานมันสวยนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับอ๋อแล้วก็เวลาผมใช้ support ผมมักจะใช้ T support นะครับ มันจะช่วยให้แกะงานได้ง่ายขึ้น ในส่วนของความแข็งแรงนะครับ ก็ตามสไตล์ PLA นะ การยึดเกาะระหว่างชั้นก็ แน่นดีนะครับ จะมีปัญหาก็เฉพาะงานที่แบบว่าบางๆนะครับ และด้วยการที่ว่าตัวชิ้นงานเนี่ยมันติดกับฐานดีนะครับ เวลาเราแกะออกจากฐานเนี่ยมันแกะยากนะครับ หรืออาจจะแกะแล้วแตกได้นะครับ ตรงนี้ก็ต้องระวังกับชิ้นงานที่บางๆนิดหนึ่งนะครับ ในส่วนของข้อเสียนะครับ มันก็เป็นข้อเสียของพลาสติก PLA เนอะทั่วไปนะครับ ก็มีในส่วนของเรื่องความชื้นนะครับ ซึ่งความชื้นเนี่ยก็จะ ดูดความชื้นได้ค่อนข้างเร็วนะครับทำให้เวลาพิมพ์งานออกมาแล้วเนี่ยอาจจะมีจุดบนชิ้นงานได้นะครับ วิธีแก้ก็มีอยู่ 2 วิธีนะครับ 1 ก็คือเอาไปอบนะครับ ที่อุณหภูมิ 45 องศาประมาณ 8 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ 2 นะครับ เราสามารถที่จะเวลาใช้เสร็จแล้วเนี่ยให้รีบเก็บเข้าถุงซิปล็อกนะครับ ก็จะช่วยลดปัญหาเรื่องความชื้นได้นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของการทนอุณหภูมินะครับของเส้นประเภท PLA นะครับ ที่ทนได้ประมาณ 60 องศา ดังนั้นก็จะไม่เหมาะเอาไปใช้กับงานกลางแจ้งนะครับ หรือเอาไปใช้กับชิ้นงานที่ไปอยู่ในรถยนต์นะครับ หรือว่าชิ้นงานบางๆก็ตามนะครับ ที่มีการส่งพัสดุเนี่ย บางครั้งเราส่งไปถึงปลายทางแล้วมันบิดงอเสียรูปเลยนะครับ อันนี้ผมเคยเจอมากับตัว สรุปนะครับ Panchroma PLA เนี่ยก็เป็น filament ที่ใช้งานง่ายนะครับ เหมาะกับมือใหม่นะครับ ที่เพิ่งหัดใช้งาน 3D Print นะ สามารถปริ้นจบได้สบายๆเลยนะครับ หรือจะเป็นมือเก่านะครับที่ต้องการ filament นะครับสำหรับพิมพ์ต้นแบบเร็วๆนะครับ ในราคาไม่แพงนะ แค่ 439 บาทต่อกิโลเท่านั้นนะครับ ใครสนใจนะครับก็สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ เป็นลิงก์ Affiliate นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะครับ อยากให้ทดลองอะไรก็คอมเมนต์ไว้ เดี๋ยวผมมาตอบให้หรือว่าทำการทดลองให้นะครับ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ